สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Ocean Game Live นะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับ map Hunty Zombie ครับ บอกเลยว่า map นี้ภาพสวยมากและมันมากๆ จะเกี่ยวกับการกำจัดซอมบี้และผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เก็บตังค์ไปสุ่มอาวุธนะครับ อ่ะ เข้ากันเลยนะครับ นี่ ตอนเข้ามาก็จะเป็นรูปแบบนี้เลยนะครับ Anti Zombie นะครับ นี่ ผมชื่อ Ocean Game Live นะครับ ถ้าใครอยาก add รหัสนี้ก็ add ได้นะครับ อ่ะ เราเข้ามาเล่นกันเลยนะครับ โอ้ ลืมบอกนะครับ
บอกเสียงดังๆด้วยเสียงดังๆด้วย
แบบนี้ก็จะมีเสียงแบบนี้นะครับ
เสียงดังๆ
นี่มีพวก quest นะครับ นี่ quest แล้วอันนี้ก็จะเป็น
โอเชียนเสียงดังๆ
พวก item นะครับ นี่อันนี้เป็น shop นะครับ แล้วก็มีที่สุ่มอาวุธนะครับ เดี๋ยวเราไป play กันเลยนะครับ เล่นกันเลยนะครับ อันนี้ผมเล่น1คนนะครับ โหมด normal นะครับ นี่ถ้าแอคเท่เกม เข้ามาเลยนะครับ นี่มาซอมบี้ ผ่านด่านต่อไป โอ้ ทีเดียวตายเลย ตรงด้านล่างจะมี skill ด้วยนะครับ นี่ แบบนี้ภาพสวยจัด ฮ่าฮ่าเท่ระเบิด มา ต่อมา ด่านต่อไป นี่ มานี่ อ้าว ไม่โดน กด Q เพื่อแดดได้นะครับ เพื่อเป็นการหลบนะ นี่ โห ไม้เบสบอลของผมมีหนามด้วยนะครับ ซอมบี้มาตรงนี้ได้ไง เฮ้ย ซอมบี้เต็มเลย เอาละยา เกือบหมดครับ ได้เวลา ชุด นี่ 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 โอ้ นี่ ฮ่าฮ่าชนะ อุ้ย มาแล้วนะครับ เฮ้ยติดกำแพงงู เฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ยเชฟเหรอ เชฟเหรอเชฟเชฟ โอ้ย โอ้ยเวียนหัวเฮ้ยเก็บที่ฮิวเลือดก่อนนะครับ ที่ฮิวเลือดได้มาจากการจัดการซอมบี้นะครับ ชุดชุด นี่ ยาโป้ง โป้ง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  โป้งโป้งตุ้ม ตุ้ม ด่านต่อไป โอ้ อะไรครับเนี่ย เห็นว่าจะใกล้ด่านจบแล้วนะครับ นักวิทยาศาสตร์เหรอ โอ้ยโอ้ย ยาโอ้ นี่โดน ได้เหรียญมาแล้ว เก็บเหรียญด้วยนะครับ นี่ ระบบเกมนี้ดีมากเลยนะครับ ยะโป้งอ้าวโดนแค่ตัวเดียว ยะ โป้
ลดเสียงไอ้ป๊อกป๊อกมันลงนิด
ง เดี๋ยวลดเสียงนิดนึงนะครับ มาต่อนะครับ อุ้ยเจ้าตัวนักวิทยาศาสตร์นายพ่นพิษทำไม นี่ รู้ไหมว่ามันเสียหายอ่ะ
เช็คข้าวโพดกันดังขึ้นด้วย
เอามาอีกแล้วมาอีกแล้ว ตู้กระโดดทุ่ม เฮียเฮีย นี่โอ้ยเจ้านักวิทยาศาสตร์ เฮ้ย อะไร พ่นพิษทำไม ย่า เอา อย่างเดียวสิคะ มาต่อนะครับ อุ้ยมีซอมบี้เยอะมาก มานะครับเราจับรวมๆกันนะครับ ให้ไปอยู่หนึ่งเดียวกันนะครับแล้วก็ ชุด อุ้ย มา อุ้ยเจ้านักวิทยาศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์เหรอนักวิทย์โอ๊ย อุ้ยนักวิทยาศาสตร์ มาต่อนะครับอุ้ย เจ้าเชฟ เอากด skill มั่วไปหมด โอ๊ย ฉันต้องจัดการเชฟให้ได้ ย่า ย่าย่าย่า ได้ที่หิวโอ้ยมีตังอยู่ตรงนี้ด้วย เก็บก่อนนะครับ เฮ้ยจึ๊บ โอ๊ย อ่าฮะ เดี๋ยวจะ เก็บเหรียญไปนะครับเก็บที่ฮิวเลือดด้วย นะครับ มานี่มานี่ มานี่ มานี่มานี่มานี่ นี่มารวมๆกันนะครับตอนนี้ค่าไม้ตายของผมได้แล้วนะครับ กด G เพื่อเปิดค่าไม้ตายนะครับ มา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  มาหมดยังเนี่ย น่าจะมาหมดแล้วนะครับกดเลย โอ้โหโคตรเท่ โอ้ โห เอ้า นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย เหมือนเราจะอยู่ชั้นดาดฟ้านะครับ อุ้ยเจ้าแวมไพร์ ย่า ทำลาดนาย ฉันจะ มาฆ่านาย ย่า นี่ ต่อไป อี ย่าย่า อ๋อโอ้ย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 อะไรเนี่ย โอ้ย เก็บที่หิวเลือดไปนะครับ เจ้าแวมไพร์อีกแล้วตีทะลุได้ปะ เอ้ยตีทะลุได้ด้วย นี่ นี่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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ้าเชฟเจ้าเชฟ เชฟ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  เชฟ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 ใจเย็นใจเย็น เจ้าแวมไพร์ใจเย็น โอ้ย รู้ไหมว่ามันเจ็บมาก What โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โห ลบ skill นะครับ จึ๊บ อ้าว เฮ้ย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 มาอีกแล้วเหรอ เออ หมดเอ้ย ไม่เหรอ เก็บเหรียญไปนะครับ เอ้าเฮ้ยเฮ้ย นี่ เอ๊ะเราเปิดประตูยังไม่ได้แปลว่ามันมีเหลืออยู่ ใช่ไหม เอ๊ะ ซอมบี้ที่เหลืออยู่ตรงนั้นแล้ว อ้าวเราเปิดประตูได้แล้วอ่ะ มา เข้ามาเลย เอาตกตาย มาอยู่ตรงนี้แทนโอ้ต้องเดินกลับไปใหม่เลยนะครับ เฮ้ยซอมบี้อยู่ตรงนั้นนะครับ เฮ้ยมีวิทยุด้วย กดสิ อ้าวเราทำการเรียกเฮลิคอปเตอร์มารับเรานะครับ ตายซะ <laughs> มีอะไรเนาะเอ้ามีซอมบี้ มันก็ต้องมีอยู่แล้วสิ ย่า อุ้ยมันจัดครับ ซอมบี้ โอ้โคตรมันเลยของดีของดี อุ้ยอุ้ยซอมบี้เต็มเลย ไม่ได้แล้วย่าโอ้ โอ้โอ้ ว่ามีแต่ตัวระเบิด มีซอมบี้ปกติ จ้ะย่าย่า เฮ้ยเฮ้ยนักวิทยาศาสตร์มาแล้ว ตัวนี้เราเคยเจอแล้ว มันจะพ่นพิษ จ้า จ้าจ้า โอ้ยตัวระเบิดมันก็ขยันระเบิดเพราะว่ามันคือตัวระเบิด โอ้ย นี่นี่นี่โอ้ นี่ เฮ้ย มันจะระเบิดอะไรนักหนาเนี่ย ว่าเอาใช้ skill ผิดอันนะครับ อยากเจอตัวใหม่อ่ะ เจอซอมบี้ที่เราไม่เคยเจอ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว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  เปิด ulti เลย ชุงชุง นิดเดียวเองเหรอ เฮ้ย ซอมบี้ตัวยักษ์เลย โอ๊ย แล้วเราจะก่อกรกับมันยังไงเนี่ย เฮ้ย หนูมาได้ไง โหมีแต่ตัวที่เราไม่เคยเจอเพียบ อย่ามานะ อย่า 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 อุ้ย เย่ อุ้ย อะไรอ่ะ มัน drop ของอะไรอ่ะ มีบูโชคด้วย เฮ้ย โอ้ย ตัวกระเด็นมาเลย เออ เออ อุ้ย เฮลิคอปเตอร์มาแล้ว แป๊บหนึ่งเด้อ ขึ้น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  ไปแล้วจ้า แฮ่เย้ ชนะแล้ว เดี๋ยวเราไปที่ล็อบบี้นะ นี่ HG อะไรอ่ะ quest สำเร็จแล้ว โอ้ คืออะไรอ่ะ สุ่มอาวุธเหรอ สุ่ม skill ของอาวุธ power ไม่เอา อะไรอ่ะ อ่ะ เอาไปก่อนนะครับ โอ้ กระเป๋าเอาไว้ทำอะไรล่ะ มีซื้อบูโชคด้วย โอ้ย โอ้ มาแล้ว อุ้ย เรามี lucky spin ด้วย สุ่มเลย อ่ะ สุ่ม ขอดีๆ ขวานระดับ epic ได้อยู่นะครับ เราใช้อาวุธนี้เลย ไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่า นะ item ขอดูก่อนนะครับว่า คืออะไรอะลองสุ่มก่อน ออร่าเหรอ อุ้ยออร่าอะไรเนี่ย ชุบตัวเอง โอเค มาเลย มา นี่ถ้าแอคโคเท เข้าเกมกันเลย มาแล้วครับ ขวานโคตรเท่ นี่ ขวานโคตรเท่ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ มา ขอลอง skill หน่อยชู แต่ทีเดียวไม่ตายอ่ะ ประตู พุ่งเข้าไปเลย เอาศัตรูมารวมๆกันนะครับ อะไรอะซอมบี้ โอ้โห พายุหมุนทอร์นาโด มา ด่านต่อไป ประตูนี้เข้าได้ปะ เข้าไม่ได้ โอ้ มีรูปภาพด้วยนะครับ อยากลอง skill X อะ โอ้โห damage โคตรแรง เอาที่ชุบเลือดมา โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยมานี่เลย เหล่าซอมบี้ทั้งหลาย อุ้ยเยอะมาก ใช้ skill Z โอ้ ฮ่าฮ่า มากันต่อนะครับ ด่านต่อไป เจ้าเชฟมาแล้ว ทำอะไรหรอ อ๋อ นี่ตาย อุ้ยมี อะไรเนี่ยตรงเลือดเราด้วยอ่ะ ขอลองดิ ก็ยังไม่ลองดีกว่าลองตรงศัตรูเยอะๆนะครับ อันนี้ยังไม่เยอะนะครับ ใช้นี่ อะ ได้เวลา เดี๋ยวยังไม่ใช้นะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยติดพิษ เรารวมศัตรูมา ใกล้ๆนะครับ กด E ไม่รู้ว่าจะได้อะไรนะ โอ๊ยโอ๊ย เอาเลย เอ้านี่มันรักษาเหรอ โอ๊ยก็นึกว่า skill โจมตี damage แต่เป็นรักษาตัวเองนะครับ แต่ก็ได้อยู่นะครับ ช่าง ช่าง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  นี่หิวเลือดตัวเองโคตรโกงโคตรโกง อยู่ตลอดเลย นะ โอ้ไม่ได้อยู่ตลอดนะครับ นี่ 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 เก็บที่หิวเลือดนะครับ ไปต่อกันเลย รวมศัตรูมาเยอะๆนะครับซอมบี้นะครับ มา โอ้ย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  นี่นี่นี่พายุคอร์นาโด อุ้ย แล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยโอ้ย เออ ว่าตัวระเบิดจะมีเลือดเยอะกว่านักวิทยาศาสตร์นะครับ อะไรอะไร นี่นี่นี่ นี่ นี่อะ นี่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  มาอยู่ตรงมุม นี่ อุ้ย ที่หิวเลือดอย่า รวมศัตรูมาเยอะๆนะครับ อ่ะ อ่ะ นี่มีเหรียญให้เก็บด้วย ได้เวลาใช้ skill ยา ชาชา เอ้ายังมีอีกเหรอ โอ้ยยังมีตรงนั้นอีกนะครับ มาเลย ย่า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  เอ้าด่านฟ้าแล้ว อุ้ยตัวระเบิด นี่ค่าทันนะครับ ค่าทัน แวมไพร์แวมไพร์ มอร์ตี้หรือเปล่าเนี่ย นักวิทยาศาสตร์นักวิทยาศาสตร์ นี่ตาย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย มาคนละทิศคนละทางเลยนะ ในเวลาเปิดอันติ ย่าโอ้โห เอาไม่มี damage เหรอ แวมไพร์แวมไพร์ จะหนีไปไหน ฮะ แวมไพร์ตรงนั้นดิ เจ้าแวมไพร์ แวมไพร์จะหนีไปไหน เจ้าแวมไพร์เจ้าแวมไพร์ นี่ตายไปซะ ตายไปซะ ย่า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  นี่โอ้ถึงชั้นดาดฟ้าแล้วนะครับ มีซอมบี้มาเต็มเลยนะครับ เนาะ ย่า นี่นี่นี่ย่า นี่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  นี่แน่นี่แน่นี่ ตุ้ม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  ไป วิทยุตรงนั้น กดรีโมทเรียบร้อย อยากกินจัง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว จำได้ฉากตัวนี้จะมีซอมบี้มาโผล่มาเยอะนะ เอาเลยเจ้าบ่มดิโชบ่มดิโช เฮ้ยไอ้บ่มมาดิโชบ่มดิโช มา มา มาไอ้บ่มมาดิโชนี่นี่นี่ พายุทอร์นาโดเอาโคลาสกิลแล้ว นี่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  นี่ มาดิครับมาดิครับ นี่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  นี่ พายุทอร์นาโด โอ๊ย นักฟุตบอลนักบาส นี่ ทำอะไร ทำอะไร โอ๊ย ตัวอะไรอ่ะ โดนลูกบาสเหรอ เอ้ยอย่าขวางฉันจะจัดการไอ้นี่ก่อน พายุทอร์นาโด นี่นี่นี่ โดนโดนโดน อย่าเข้ามา โอ๊ย โดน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 เฮ้ยซอมบี้ตัวใหญ่มาแล้ว ซอมบี้ตัวใหญ่มาแล้ว อย่า นี่นี่โอ๊ยโอ๊ย อุ้ยแวมไพร์มา แวมไพร์ผมไม่ชอบนะเนี่ย ตัวเนี้ย แวมไพร์แบบ น่ารำคาญมาก มันพุ่งไปมาเนี่ยโอ๊ย แล้วตัวอะไรมันแล้วตัวระเบิดมันก็แบบน่ารำคาญ นี่เปิดอันตี้ เจ้าซอมบี้ตายยักษ์ ตายซะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ได้อะไรบ้างอ่ะ หนูหนูเอาหนูตายไปแล้ว เฮ้ยนี่โดนโอ้ แวมไพร์แวมไพร์ฉันต้องจัดการแกให้ได้ เฮลิคอปเตอร์มายัง เฮลิคอปเตอร์มาแล้ว แต่ขอจัดการไอ้ตัวนี้ก่อน เออ ตายช้า นี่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 ขับเฮลิคอปเตอร์ ไปแล้วจ้า เย้ชนะ
นะครับเตรียมอีกครับ
กลับสู่ล็อบบี้ คลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ที่ไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกับพวกเราด้วยนะครับ อย่าลืมซื้อเสื้อ Hello เชียนด้วยนะครับ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย